สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just_toy ครับช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสม figure โมเดลวันพีช Scale WCF ครับ คลิปนี้นะครับผมมา preview อีกแล้วครับ WCF One Piece เซต5ผู้เฒ่านั่นเองครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเซตนี้นะครับ ผมรอมานานมากๆนะครับ แล้วก็มีข่าวมีอะไรหลุดออกมาให้เห็นกันแล้วนะครับ จะเป็นยังไงสวยแค่ไหนไปพูดคุยกันเลยครับ สำหรับเซต5ผู้เฒ่านะครับ ก็เหมือนว่าจะมี 5 กล่องต่อเซตนะ ปัจจุบันก็ <laughs> มี 5 กล่องต่อเซตนี่แหละนะครับ แต่ว่ามันพอดีเป็น 5 ผู้เฒ่าด้วยผู้คุมกฎจุดสูงสุดของโลก โอ้โห รองจากท่านอิมเลยนะครับผม ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าตอนแรกนะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็น action อะไรใช่ไหมครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็มีเปิดเผยภาพออกมาแล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นแบบนี้ครับ นะครับมาครบ 5 ตัวเลยใคร pre-order นี้ผมว่าคุ้มนะ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหนครับ ไปดูตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ สำหรับตัวแรกนะครับก็เป็นตัวของ นี่ครับ ด้านหน้าด้านหลังมาเป็นในชุดแบบสูทนะ เป็นร่างปกตินะครับ ไม่ได้เป็นร่างที่แบบใช้พลังผลปีศาจอะไรนะครับ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่า มาในธีมใส่สูทสีดำนะก็จะเป็นแนวของรัฐบาลโลกของเขาแหละ เขาก็จะใส่ชุดสีดำๆเท่ๆอะไรอารมณ์ประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ถือว่าทำมาได้ดีครับ ถ้าดูในรูปนะ ยังไม่เห็นของจริงนะครับ ตัวถัดไปนะครับ นั่นก็คือนัจูโร่นะ ก็คือเป็นเหมือนนักดาบนะ ใส่ชุดธีมเป็นไม่เหมือนเพื่อนนะ คนนี้จะใส่เป็นเหมือนแบบว่าชุดเหมือนญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ไปถือดาบนะ ซึ่งค่อนข้างที่จะหน้าตาดุดันเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง ก็ให้ดูกันเต็มๆไปเลย นะครับ ตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไปเนี่ยก็ จะเป็นของตัวที่ เซตเทิลนะครับ เซตเทิลนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ทีนี้คุ้นเคยกันดีครับ เพราะว่า มีบทค่อนข้างเยอะนะฮะ สำหรับภาค Egghead นะครับผม นี่ครับ โดยรวมถือว่าทำดีนะ ผมว่ามันมีลูกเล่นมากขึ้น ก็คือตัวนี้จะมีไม้เท้ามาด้วยนะครับ แต่ต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งว่าสเกลตัวมันจะ ท้วมไหม ตามดูในมังงะมันจะเป็นท้วมๆเลยเนาะ มันก็ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะทำออกมาสวยแค่ไหนครับ ไปที่ตัวถัดไปเลยนะครับ ตัวถัดไปเนี่ยก็น่าจะเป็น ตัวของ Valkyrie นะครับ Valkyrie นี่ครับ ตัวนี้ฮะ แบบนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเด่นเรื่องที่หนวดแล้วก็ลักษณะหน้าตานะครับ โดยรวมก็ตัวนี้เหมือนกันนะ ก็อย่างที่รู้ว่าห้าผู้เฒ่าอ่ะมันจะเป็นแบบท้วมๆหน่อยเนาะลักษณะท่าทางนะครับ ตัวนี้ต้องไปลุ้นกันว่าเขาจะ ปั้นออกมาเป็นแบบตัวใหญ่ไหมนะครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่เหมือนกับมังงะเนี่ยมันก็น่าจะสวยนะครับผม และตัวสุดท้ายครับ นั่นก็คือ ผมขาวหนวดขาว ยาว นี่ครับแบบนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็ ครบไปเรียบร้อยแล้ว ถามว่าตัวนี้น่าเก็บไหมผมบอกเลยว่าน่าเก็บมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นห้าผู้เฒ่านะ แล้วออกมาเต็มๆเซตแบบนี้ไม่ซ้ำกันเลยนะ 1 ไม่ซ้ำกัน 2 เป็นตัวแรกที่ทำออกมาของงาน WCF ของ character นี้ ไม่เก็บได้ยังไงครับ 4 เอาไปเก็บเป็นชุดเกี่ยวกับกลุ่มรัฐบาลโลกได้อีกนะครับ ก็จะมี5ผู้เฒ่า มีทหารเรือ มี CP0 ไม่ใช่ CP กลุ่ม CP กลุ่มสายลับอ่ะแล้วก็มีกลุ่มมังกรฟ้า แล้วก็มีกลุ่ม Impel Down โอ้โห เซตนี้คือแบบเป็นก้อนใหญ่มากๆ แล้วก็ครบสุดๆ เหลือท่านอิมนะครับ คิดว่าในอนาคตก็คงจะมีเปิดตัวท่านอิมออกมาแน่นอนนะครับ เรียกได้ว่าชุดนี้น่าเก็บมากๆนะครับผม ส่วนราคานะครับ ตอนนี้ก็มีเปิด pre-order แล้วเนาะ ก็มีตั้งแต่ราคา 1,500 1,400 1,600 ก็ลองไปเลือกดูมันแล้วแต่รุ่น รุ่นในที่นี้หมายความว่าแล้วแต่ล็อตนะล็อตญี่ปุ่นล็อตฮ่องกงล็อตไทยนะครับ ก็มันจะมีแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ตามตัวแทนจำหน่ายนะครับ นี่ก็ลองไปหาดูกันแล้วฮะ ส่วนโมผมถามว่าผม pre ไหมผม pre แน่นอนครับ ส่วน กำหนด วางขายนะครับ ในญี่ปุ่นก็น่าจะประมาณนี้เลย เราจะไปลุ้นอีกทีหนึ่งประเทศไทยก็น่าจะช้าประมาณเดือน2เดือน ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเอาละครับ คลิปนี้ก็มา preview กันก่อนแล้วว่าของจริงมาเดี๋ยวมารีวิวอีกทีนึงนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ของเราด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ